เมื่อเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันจองโต๊ะและสั่งอาหารออนไลน์ จะปรากฏหน้าแรกเป็นหน้าเข้าสู่แอปพลิเคชัน ซึ่งประกอบไปด้วยช่องสำหรับกรอกชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน และปุ่มเข้าสู่ระบบ เมื่อสมัครผู้ใช้งานและเข้าสู่แอปพลิเคชันจองโต๊ะสั่งอาหารออนไลน์ จะปรากฏหน้าแรกของแอปพลิเคชัน ซึ่งประกอบไปด้วยปุ่มเมนูเลือกการสั่งอาหาร หรือพิมพ์ชื่อรายการอาหารลงไปในช่องค้นหาเพื่อค้นหาเมนูอาหารได้ตามต้องการ หลังจากเลือกเมนูอาหารตามที่ต้องการแล้ว จะแสดงรายการอาหารที่เราสั่ง โดยจะประกอบไปด้วยชื่อเมนูอาหาร ราคา และปุ่มดูตะกร้าสินค้าเพื่อดูรายละเอียดสินค้าอีกครั้ง หลังเลือกดูตะกร้าสินค้า จะแสดงรายละเอียดของรายการอาหารที่เราสั่ง โดยจะประกอบไปด้วยชื่อเมนูอาหาร ราคาอาหารทั้งหมด ที่อยู่ของลูกค้าเพื่อจัดส่ง และช่องทางการชำระเงิน เมื่อกรอกข้อมูลและตรวจเช็คความถูกต้องตามรายการที่สั่งแล้ว ให้ลูกค้ากดปุ่มยืนยันคำสั่งซื้อเพื่อสั่งอาหาร สามารถติดตามทางเฟซบุ๊กข้าวมันไก่นายปิง ครับผม